คุณชายตอนจบไปเนาะอ่ะฟิล์มแจมครับคุณชายตอนจบโอ้โหกระแสดีมาก feedback ดี
เออ feedback ดีมาก
feedback ดีมากตอนจบ
มาก
ครับ ก็ติดเทรนด์อันดับโลกไปแล้ว
ใช่
อันดับโลก <laughs> แล้วก็ติดเทรนด์หนึ่งในไทยแล้วก็หลาย
เออ
ๆ ประเทศเลยที่เราเห็นนะครับเมื่อวานนี้เราก็สิงทวิตกันยาวเลย
ค่ะ
ดีใจไหม
เออ
ดีใจมากพี่
มากแค่ไหน
สุด ๆ เท่าพี่อ่ะ
อ่ะ
เออ
ตอน
ชื่น
เมื่อ
จบมี
ใจยังไง
วานเราก็อยู่
ภาพ
บ้างอะ
ด้วยกัน
เฮ้ยเท่าพี่พี่ตัวนิดเดียว
ฮะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้อง
ตัวนิดเดียว
ชื่นใจหายเหนื่อย
โตเราต้อง
หายเหนื่อยหายเหนื่อยครับหายเหนื่อยก็
ยังไงบ้าง
ครับ
อย่างที่รู้กันว่าเราพวกเราทุกคนตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมาอย่างเต็มที่ก็ดีใจที่
ครับ
message ของละครได้ส่งถึงหัวใจคนดูแล้วก็ได้สร้างความสุขให้กับคนดูตั้งแต่ตอนที่1 จนถึงตอนที่17ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ก็ดีใจมากๆที่คนดู
ครับ
อิ่มอกอิ่มใจ
ครับ
ได้เติมเต็มหัวใจใครหลายๆคนเหมือนกันก็ดีใจมากๆจริงๆครับ
ครับ
โล่งใจไหมเขาไม่เผาตึกแล้วนะ
ตอนจบ
เออ
ไม่เผาตึกแล้ว
เหมือน standby รอแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ย
ญาตินะศพ
ไม่ผมอยู่
ปลอดภัยแล้ว
ทีมเผา
อ๋อ
<laughs> ทำไมเธอร้ายอ่ะ
มีไฟแช็กเธอไลน์
ทีมเผาทีมเผา
เออ แล้วตอนจบมีภาพมีมด้วยเห็นว่าแบบตอนที่ซบไหล่มีแฟนๆแซวว่าเหมือนผมยาวเลยมีความแล้วเหมือนสาวผมยาวถึงกลางห้ลัง
โอ
ก็ดีใจ <laughs> ดีใจที่แบบแฟนๆแฟนๆชอบคนดูดูแล้วแบบอินตาม
เออเออ เออแต่ใบหน้าเราเหมือนพี่โดนัทมาก
อ๋อ
<laughs> โดนัทมนัสนัน
โดนัทมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ดีใจที่สวยครับ
เออ
เออ
ดีใจที่เหมือนพี่เขาครับ
<laughs> เน่
อ๋อ
จริงๆคือบทเนี้ยมันเปลี่ยนด้วยมีการเปลี่ยน
เปลี่ยนบทด้วยไหม
มันเปลี่ยนบ้างไปขนาดไหนอะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนบทของพี่แตงโม
ที่แตงโมด้วย
อะไรอย่างงี้
เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนตัวดีกว่าครับเปลี่ยนตัวนักแสดงคือบทอะยังเหมือนเดิมก็
อ๋อ เปลี่ยนตัวนักแสดง ครับ
อย่างที่รู้กันข่าวพี่แตงโมเนาะแล้วก็เป็นพี่เป้ยเข้ามาทำหน้าที่แทน
อืม
ก็เป็นการ reshoot ทั้งหมด
อืมอืม
ครับ จริงๆก็เปลี่ยนแบบตัวแสดงแล้วก็เหมือนพี่เป้ยเขาต้องมาทำงานตรงนั้นเพิ่มขึ้นเพราะว่า
จริงๆใช่
เวลามันกระชั้นชิดมากครับเพราะว่าช่วงนั้นพี่เป้ยมีเวลาทำการบ้านนิดเดียวเองเร็ว
อ๋อ
ค่ะ
มาก
อืมแล้วตอนจบจริงๆตอนจบมันจะบอกว่าบทของที่พี่เป้ยรับเนี่ยจะต้องเสียชีวิตถ้ามีแตงโมเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยน แล้วเปล่าอันนี้จริงไหมคะเพราะในทวิตเขาบอก
อันนี้ไม่รู้ครับไม่รู้จริงๆไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ได้อ่านมา paper ที่มันเป็น final มาหมดแล้ว
อ่า
ใช่
ฟิล์มเดินหน้าก้าวหนึ่ง เวอร์
โอ้โห
<laughs>
ไม่แต่
ยังไงแม่
เอาจริงๆอ่ะกระแสมันแรงดีมาตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่แรกๆเออ
EP เวอร์ไปเลยตั้งแต่ EP แรกๆยันสุดท้าย
กระแสแรงมาตั้งแต่ EP แรกๆหายเหนื่อย
มันหายเหนื่อยเนาะ
โอ้ยมันเราดูทุก
จริงๆ
EP นะพี่เราตามไปด้วยเราเห็นกระแสแต่ละครั้งที่ออกมาอย่างเงี้ยว่า feedback กลับมาเขาได้รับ message ที่เราให้ไปในทุก EP เลยอ่ะ
อืม
เราก็ดีใจ เราดีใจแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ชื่นใจกันหมดว่าเออเราตั้งใจทำกันจริงๆสุดท้ายแล้วก็คนดูก็ชอบในผลงานของพวกเรา
บอกแฟนๆบอกว่าเป็น
กระแสดีแบบนี้จะมีผลงานคู่ต่อไหมคะ
ก็
แฟน
ขึ้นอยู่กับ คำเรียกร้องของแฟนคลับครับ
อ่า
พี่เตรียมเผาอีกรอบแล้วนะพี่
ก็ เพิ่งมายังไม่ทำงานเลยนะจะเผาแล้วเหรอ
ถ้าเราไม่มีงานคู่กันเขาจะเผาแล้วนะ
ไม่สงสารคนอื่นมันสงสารคนอื่นหน่อยสงสารคนอื่นหน่อย
เป็นผู้ใหญ่ทาบทามหรือยัง
ก็ เป็นเรื่องของอนาคตครับ
แสดงว่ามี แสดงว่ามีแน
เป็นเรื่องของอนาคตยังไม่
่
ครับผม
เป็นเรื่องของอนาคต
แต่เราเลิกลากนะ
เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ละครจบแต่คนก็ยังเรียกอาเทียนกับอาจิวกันอยู่
อ่า
ครับ
เขาไม่เรียกชื่อพวกเธอสองคนแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่เขากำลังอินเขาอินอยู่บางคนก็ย้อนกลับไปดูในแอปวันดีด้วย
เออ
แต่นี่ชื่อแจชื่อฟิล์มนี่ชื่อแจมนะ
ครับ
ชื่อฟิล์มชื่อแจม
คือกลัว
เอาจริงเหรอ
กลัวเขาลืมกลัวเขาลืมเรา
เขาลืม
แสดงว่ามีคนเคยจำสลับเหรอ
มีคน
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวเขาลืมเราว่า
หรือยังไง
ไม่ติดความเป็นตัวละคร
เออ จำตัวละครจนไม่รู้จักเรา
ตัวละคร
เดี๋ยวนี้ไปข้างนอกอะ
อินไงอิน
เดี๋ยวนี้ไปข้างนอกคนเรีย
เรียกฟิล์มแจมหรือว่าในละคร
กชื่อในละครหรืออะไร
ทั้งสองปะ
มีหมดนะพี่แม้กระทั่งแบบที่ตึกอย่างเงี้ยเขายังเรียกอาจิวอาเทียนอยู่เลย
เออ
ก็ยังมีครับ
เออ
ใช่ครับ
เออไปไหนก็คือเขาไม่เรียกชื่อฟิล์มแจมแล้วไง
เรียกบ้านนิดนึงอย่างเงี้ยพี่
แล้วไปไหนมาไหนยากขึ้นไหมตรงเนี้ย
ก็ไม่
รถติด
แค่รถมันติดแค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
ติดอยู่แล้ว
ไม่แต่หมายว่าที่ร้านเดิมๆเราไปไม่ได้แล้ว
ต่อโดด
โอ้ยไปได้ไปได้ครับ
ก็ไปได้
เอาเอเอาจบ
ไม่ต้องพรางตัวอะไรอย่างนี้เนาะไม่ถึงขั้นแบบ
ฮะ
ไม่ต้องพรางตัวแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเออกลัวคนจำ
ทำตัว
แต่แม้ที่
เออไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ใส่แมสนานแล้ว
อย่างฟิล์มเคยแล้วไงชินแล้วแต่แจมล่ะ
เออแจมอะ
ไม่มีครับไม่มีครับก็
ไม่มีคือไม่ไปเลย
ไม่นอนอยู่บ้านพี่เอาเวลาพักผ่อน
อ๋อ
พักก่อน
ไม่เวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยไงแม่ที่อยู่ปากซอยอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราตั้งแต่ยังไม่มีผลงานอ่ะพอเรามีผลงานเขาก็บอกแม่ตามอยู่นะแม่ตามเชียร์อยู่นะลูกวันหลังมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะ
อ่า
อ๋อ
อย่างนี้เลย
คุณใช้ผลประโยชน์ในทางไม่ชอบ
ไม่ใช่ผมก็บอกแม่ไม่เอาไม่เอาต้องจ่ายตังค์
ต้องอุดหนุนเนาะ
เออแล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
ต้องอุดหนุน
มีเจอการแปลกๆ
อ่ะเออ
อะไรนะครับ
อะไรไหม
เจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
เจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
แจมแบบว่า มา
ไม่มี
มา
เข้ามา
ไม่มี
จู่โจมมาจับมือมากระชากอะไรอย่างนี้เลย
มาจู่โจม มาจับมือมากระชาก
โอ้
<laughs>
กลัวไม่ได้ยินไง
สัมภาษณ์เอง แม่ยังไม่มีครับยังไม่มีส่วนใหญ่ก็มีแฟนคลับที่แบบว่าพี่แจมมาถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยินดีอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออ โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ขอบคุณทีมแจม
อ่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ครับ